เห็นดอกสะเดาแบบนี้ต้องนึกถึงเมนูสะเดาน้ำปลาหวานปลาดุกย่าง ช่วงนี้กำลังออกดอกครับผม มีชื่อว่าสะเดาทวายพันธุ์ขาวผ่องนะครับ เป็นสะเดาที่ออกก่อนฤดูนะครับ สะเดานี้ออกก่อนสะเดาพื้นบ้าน สะเดาพื้นบ้านเนี่ยจะออกดอกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนสะเดาพันธุ์ขาวผ่องที่เห็นอยู่นี้นะครับผมออกดอกเดือนตุลาคม ออกต่อเนื่องยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์หมดพร้อมสะเดาบ้านนะครับผมเพราะฉะนั้นมูลค่าของสะเดาพันธุ์นี้จึงค่อนข้างมีราคา ตอนนี้วันนี้นะครับผมเอาไปส่งให้แม่ค้าเนี่ยราคาขายส่งนะครับผมกิโลละ 150 บาท แม่ค้าเขาก็จะไปกำขายแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมกำนี้มีประมาณ 4 ก้านนะครับผม4ก้าน แบบนี้ราคาที่แม่ค้าเขาขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยราคา 20 บาท เพราะฉะนั้นมูลค่าของสะเดาเนี่ย มีราคาที่ดีนะครับผมเทียบใกล้เคียงกับทุเรียนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากจะปลูกไป เอาไว้กินนะครับผมได้กินก่อนนะครับผมออกดอกหลายครั้งในรอบ 4 เดือนนะครับ เพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับผมเอาไปปลูกติดบ้านเอาไว้ได้นะครับผมเป็นแบบกิ่งตอนแบบนี้นะครับผม รากเยอะเลยนะครับผมนี่นะครับกิ่งตอนแบบนี้นะครับราคา 70 บาทนะครับผมกิ่งตอนขนาดนี้มีขนาดกลางด้วยนะครับผมกิ่งตอนเนี่ยขนาดใหญ่กว่านี้นะครับผมใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือนะครับผมความใหญ่เนี่ยกิ่งจะใหญ่กว่านิ้วโป้งมือ ราคาก็จะสูงขึ้นไปคือ 150 บาท เพราะฉะนั้นสะเดาเนี่ยเป็นพืชที่คนไม่ทราบเรื่องราคานะครับผมราคาของดอกสะเดานะครับผมมันมีมูลค่าตอนที่มันออกก่อนเขานี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นใครอยากจะปลูกติดบ้านเนี่ยสนใจ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมแบบผมวันนี้นะครับผมมีรายได้จาก สะเดา2ตะกร้านี้ก็จะน่าอยู่ประมาณ 4-5 โลนะครับผมกิโลละ150เนี่ยวันนี้ผมมีค่ากับข้าวและ 500-600 บาทนะครับ